สู้ๆซีซีปาตะกี้ปาตะกา
มื้อนี้มีความสุขที่สุดในโลกแบบอีหลา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonkla family story นะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมากินอาหารอีสานนะครับแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กัน
นี่มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น น้ำตก
อันนี้เป็น ไก่ย่าง
หมู ไก่ย่างร้อนๆเลยทุกคน
น่องไก่ชิ้นใหญ่ๆ
แล้วก็จะมี ซุปหน่อไม้ แล้วก็จะมี อะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ว้าว
เอามาแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวออกมาเลยเพราะเดี๋ยวมีน้ำอยู่หู
ช้ำช้ำโคตรจีซี่อ่ะ
ไก่ย่างว้า
นี่
ว
มีน้ำเลยนะครับ
โอ้ ร้อนๆเลยไง น้ำตกหมู ตกน้ำหมูแห้งน้ำตก
เช่
ตกน้ำหมู
ดู
แกะ
อืมดูไก่
แกะยาง
เราต้องทำแบบเสียงแบบ
แบบนี้เลย อาร์ เอ็ม เอฟ เอ้ยไม่ใช่ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มไก่ น้ำตกหมู
เราจะมาแกะอันไหน
แล้วต่อไป
เราอันนี้
น่าระวังนะแล้วก็ช่วยแยกผักใส่ถุงเดียวกันหน่อยครับ
ได้ครับ
อ่ะป้า ผักใส่ถุงเดียวกันไปเลยเพราะว่าเราจะใช้ถุงขยะชิ้น
ผักอยู่นี่
ต่อไปเป็น ซุปหน่อไม้ ของแซ่บของมัก ของมักของแซ่บ
แซดเดอร์ของแซดเดอร์
ของแซ่บได้
ผมเป็นคนที่ไม่กิน
แล้วทำไมถึงไม่กินผัก
ก็ไม่อยาก แต่ทำไมโรงเรียนถึงกินได้
เพราะว่ามันไม่มีอะไรกินเลย โรงเรียนผัดผักต้นกล้าก็กินผัดผักที่โรงเรียนเพราะว่า
เออ
มันไม่มีอะไรกิน
ผัดวุ้นเส้นก็กิน
ซุปหน่อไม้น่ากินนะทุกคน ร้านนี้เขาอร่อย ร้านนี้อร่อยอร่อย
แล้วเครื่องดื่มอ่ะแล้วเราจะเอาเครื่องดื่มอะไรดีสำหรับการดื่ม
เพราะแม่จะเป็นเป๊ปซี่เพราะแม่มีเป๊ปซี่ แม่กินอะไร
อืมไม่อยากกินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเย็นๆได้ก็ไปกิน
ก็ได้ แก้วนี้ หายตัวก่อน
ของแม่จะเป็นน้ำอัดลม
ของผมก็จะเป็นน้ำปลาโอ้ย สู้ซ่า
เสียงซูซ่า
ปาตากาปาตากี้
ซูซูซีซีปาตะกี้ปาตะกา
ปาตากี้ปาตากา สู้สู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่
เฮ้อมึงเชียร์ดีดี
เซ็กซี่สู้ซ่า
เซ็กซี่สู้ซ่า เออร้องเป็นด้วยร้องเป็นด้วย
ผมผมว่าผมว่า
ไม่มีไมค์ก็อย่างเงี้ยทุกคนใช้สายสโมทอล์ก เอากิน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโซยกัน
สวยสวย
เรียกป๋าด้วยสิ
ป๋ามาเร็ว
ป๋ากินข้าวครับ
มากินข้าวค่ะมากินข้าว
เร็วเร็วเร็ว เร็วได้กินด้วยกันเร็วๆ
เดี๋ยวมากินด้วยกัน
ใส่ถุงนี้ไปเลยครับ
เราจะมาไก่ย่างเบิ้งเบิ้งเราเวลาเข้าสู่ เอ เอส เอ็ม อาร์
ลุงรังมาก แม่จะมามาใกล้ๆแล้วกัน ข้าวเหนียวกับซุปหน่อไม้ ข้าวเที่ยงอาหารอีสาน เดี๋ยวก็อิ่มน้ำก่อน
นี่ หนังไม่ใช่ดิเนื้อไก่
ต้องกินแบบคนอีสานเขากินต้องใช้มือ
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
แห้ง
นี่ทุกคน อ้ม ว้าว
อื้อหือ ไก่ร้อนๆ ซุปหน่อไม้แซ่บๆน้ำตกหมู
หนึ่ง นี่ ข้าวเหนียวไปจุ่มไก่เอาไก่จุ่มน้ำน้ำครับ ไก่จุ่มน้ำ
มันไม่กินหนังอ่ะ
มากิน
อร่อยนะ
เกลียดนะ
อร่อย
น้ำไก่ข้างล่างจิ้มจิ้มอร่อย
ใช่จิ้มแล้ว
เฮ้ยแม่กินตูด
แม่ไม่ได้กินตูดไม่กินหนังตูด
เนี่ย เอาเอาซ่อมฉีกไปเลย
อืม
นี่ไงตูด
กินในมันดิ
ต้องกินมัน
ฮะ
มันอร่อยนะ
มันมันแล้วก็มีขี้
อ่ะตูด
ไม่แม่ไม่กิน
ใครกินตูด
<laughs> อร่อยไหม
มื้อนี้มีความสุขที่สุดในโลก
อ่ะ ทำไมทุกมื้อไม่มีความสุขอ่ะ
มื้อนี้มีความสุข
ไม่มีความสุขยังไง
แบบได้กินจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วจุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยครับ
มุ่งหน้าสู่หนึ่งร้อยซับ
ติดตามให้หน่อยนะครับจะใกล้ร้อยซับแล้ว
เพราะผมอยากเป็น
ยูทูบเบอร์
ไอดอลของน้องก้าวคือใคร
ไอดอลของผมเหรอ
อืมไม่สิ
พี่ไมเมดเน็ตครับ
เพราะอะไร
เพราะ
ดูคลิปไหนถึงชอบเขาอ่ะ
ทุกคลิปแบบที่ผมชอบ
<laughs> ต้องพยายามอย่างนี้เนาะเราไม่มีไมค์ เดี๋ยวอันนี้มาให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าขี้เกียจฉีกเองขี้เกียจมือเลอะ อยู่โรงเรียนต้นกล้ากินส้มตำไหม
ผมเนี่ยผมไม่กินส้มตำนะ
อ๋อแต่มีส้มตำขายใช่ไหม
เป็นตำไทยกับปูปลาร้า
ให้เลยกินส้มตำอะไร
ตำไทยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่เผ็ด
เหมือนกันมันอยู่ที่เราสั่ง
เอา
เด็กกินไก่
เด็กๆอะไรมันไม่มีเด็กแถวนี้
อืม นี่ไงเด็กสอง สองคนเลอะ I love you ขอบคุณค่ะ
หน้าร้อนเหมาะกับน้ำเย็นๆอร่อยอร่อย อืม อืม อืม
ดูคลิปเราแล้วอย่าลืม กด subscribe กดติดตามพวกเราเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ลองชิม อยากรู้ลองชิมเลย หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ยผัก อิ่มยังครับ
อิ่มมากเลย
สำหรับคลิปนี้เราก็กินเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืม
กดไลค์ แชร์ และกด subscribe ที่ช่อง Tonkla family story ด้วยนะครับ
พุ่งสู่หนึ่งร้อย
สู่หนึ่งร้อย sub
sub บาย บ๊ายบา
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ
ย
แบบอีหลาย
แซ่บอีหลี
อีหลายอีหลายอีลีอีลีแล้วก็มาเต้นกันต่อ
อีหลี